ในที่สุดนะครับคลิปซีซั่นที่ 25 ของ Skibidi Toilet เนี่ยก็กลับมาได้สักทีนะหลังจากไปแวะเที่ยวที่ไหนไม่รู้นะครับมากกว่าเกือบ1เดือนน่ะนับรวมๆแล้วก็ 30 วันแล้วมั้งนะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำคลิปสรุปเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ไปแล้วนะว่ามันมีกลุ่มคนหรือว่าบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยที่จ้องจะเซ็ตหยอ Skibidi Toilet ของพวกเราอยู่นะครับและหากใครยังไม่ได้ดูเนี่ยย้อนกลับไปดูกันด้วยนะส่วนเนื้อหาในคลิปนี้นะครับผม guywalker ก็จะมาสรุปเรื่องราวทั้งหมดนะครับรวมถึงสิ่งที่ต้นสังกัดของ Skibidi Toilet หรือ Studio Invisible Narrative เนี่ยเขาได้ทำอะไรไปแล้วบ้างกับกลุ่มโจรผู้ไม่หวังดีเหล่านี้นะครับซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาสรุปเรื่องราวเหล่านั้นทั้งหมดนะครับบอกได้เลยว่ามีขึ้นโรงขึ้นศาลกันแน่นอนนะมีเรียกค่าเสียหายกันหลายล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับแล้วคุณผู้ชมรู้อะไรหรือเปล่าว่า Skibidi Toilet เนี่ยไม่ใช่เหยื่อเพียงรายเดียวนะที่โดนอะไรแบบนี้นะครับก่อนหน้า Skibidi Toilet เนี่ยมันก็มีเกมเกมหนึ่งที่ถูกมิจฉาชีพกลุ่มนี้เล่นงานมาก่อนนะครับและหากพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
The Skibidi Toilet Collection. Find it on Amazon.
เอาเลยครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเนื้อหาข่าวสารในวันนี้นะครับผมก็มาจากบล็อกของนักข่าวคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่านิโคลคาร์เพนเตอร์นะครับและเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเธอก็ได้เขียนข่าวข่าวนี้ลงบนเว็บของ Polygon นะครับเนื้อหาหลักๆของข่าวนี้เนี่ยก็จะเป็นการตอบโต้ของสตูดิโออย่าง Invisible Narrative ที่ถือลิขสิทธิ์ของ Skibidi Toilet อย่างแท้จริงได้ออกมาตอบโต้ทางกฎหมายไปยังบริษัท Next Level ของนายเซอร์เก้ที่ออกมาเคลมว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของ Skibidi Toilet แต่เพียงผู้เดียวนะครับผมโดยตามข่าวเนี่ยนิโคเธอได้รายงานนะว่าบริษัท Invisible Narrative ได้ยื่นฟ้องบริษัท Next Level ที่ศาลแคลิฟอร์เนียเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ปี 2025 ที่ผ่านมานะครับโดยกล่าวหาว่าบริษัท Next Level เนี่ยพยายามขโมยทรัพย์สินทางปัญญาของ Skibidi Toilet ผ่านการจดทะเบียนลิขสิทธิ์และเครื่องหมายการค้าในสหรัฐแถมยังใช้วิธีข่มขู่เพื่อเรียกร้องเงินจากบริษัท Invisible Narrative อีกด้วยนะซึ่งจากรายงานข่าวย่อหน้าแรกเนี่ยคุณผู้ชมที่กำลังถามอยู่นะว่าทำไมนายเซอร์เก้ถึงต้องมากลั่นแกล้งคุณบูมด้วยเนี่ยนี่ก็คือเหตุผลนะครับซึ่งทั้งหมดที่นายเซอร์เก้ทำไปเนี่ยก็เพื่อเรียกเงินตอบแทนจากกรณีนี้ ล้วนๆเลยนะพูดตามภาษาบ้านๆก็คือขู่เอาเงินน่ะโดยการใช้ซีรีส์ Skibidi Toilet เนี่ยเป็นตัวประกันในการเรียกค่าไถ่นะครับแล้วก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่าบริษัท Invisible Narrative เนี่ยเขาได้ยื่นฟ้องบริษัท Next Level 2 ข้อหาใหญ่ๆนะข้อหาแรกเนี่ยก็คือการจดลิขสิทธิ์และเครื่องหมายการค้าอย่างไม่ถูกต้องโดยบริษัท Next Level เนี่ยได้จดลิขสิทธิ์ตัวละครจากซีรีส์ Skibidi Toilet ทั้งหมด 17 ตัวละครด้วยกันนะครับแต่เอาจริงเนี่ยไอ้บริษัท Next Level นี้มันจดลิขสิทธิ์ไป 20 กว่าตัวนะแต่ว่าตัวที่เหลือเนี่ยมันมาจากจักรวาลของดอมไงอย่าง Titan Drill Man Drill Woman อะไรเงี้ยเลยไม่เข้าข่ายลิขสิทธิ์ของ Skibidi Toilet เขานะครับโดยไอ้17 ตัวที่ว่ามาเนี่ยนายเซอร์เก้ได้ไปจดลิขสิทธิ์ที่สำนักงานลิขสิทธิ์ของสหรัฐนะครับแล้วนอกจากนั้นบริษัท Next Level เนี่ยก็ยังมีคำขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าอีกอย่างน้อย 12 รายการกับสำนักงานสิทธิบัตรและเครื่องหมายการค้าแห่งสหรัฐอีกเช่นกันนะแล้วนอกจากนั้นในตัวละคร 3 ตัวที่ผมบอกว่ามันน่าจะมาจากดอมอ่ะทางบริษัท Next Level ของนายเซอร์เก้ก็อ้างว่าไอ้3ตัวนี้มาจาก Skibidi Toilet นะครับซึ่งนั่นมันไม่ใช่โว้ยมันมาจากดอมโว้ยฮัลโหลซึ่งนี่นะครับก็คือข้อกล่าวหาใหญ่ๆข้อแรกที่บริษัท Invisible Narrative ยื่นฟ้องต่อบริษัท Next Level นะครับส่วนข้อกล่าวหาที่2เนี่ยก็คือการใช้กฎหมายข่มขู่เพื่อเรียกร้องเงินจากเจ้าของลิขสิทธิ์ที่แท้จริงโดยอย่างที่รู้กันนะครับว่าบริษัท Next Level ได้ยื่นคำร้อง DMCA หรือ Digital Millennium Copyright Act Take Down Notice ไปยัง YouTube นะครับโดยกล่าวหาว่าคลิปรวมซีซั่นที่ 25 ของ Skibidi Toilet เนี่ยละเมิดลิขสิทธิ์ทำให้ทาง YouTube เนี่ยต้องลบคลิปรวมซีซั่นที่ 25 ของ Skibidi Toilet เมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมานะครับแล้วหลังจากนั้นในวันที่ 27 มกราคมเนี่ยตัวแทนของบริษัท Next Level ก็ได้ติดต่อไปยังบริษัท Invisible Narrative เพื่อเจรจาโดยเสนอให้หาทางแก้ปัญหาร่วมกันนะครับโอ้โห คือสร้างเรื่องไปละเมิดลิขสิทธิ์เขาแล้วยังติดต่อไปหาเขาเพื่อเจรจาร่วมกันอีกว่ะพี่แกนี่มาเหนือเมฆจัดโดยการติดต่อไปในครั้งนั้นเนี่ยไอ้บริษัท Next Level ได้ยื่นข้อเสนอให้ Invisible Narrative นะครับยอมจ่ายเงินเพื่อแลกกับการที่ Next Level จะไม่ดำเนินการทางกฎหมายใดๆเพิ่มเติมซึ่งก็เรียกร้องเป็นจำนวนเงินกี่บาทก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่งจากเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็แอบไปคล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเกม Roblox Map Toilet Tower Defense ก่อนหน้านี้ปะในสมัยที่ Toilet Tower Defense กำลังโด่งดังเนี่ยมันก็มีมิจฉาชีพที่แอบอ้างตัวเป็นคุณบูมไปเรียกร้องค่าไถ่จาก map Toilet Tower Defense นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เป็นดราม่ายกใหญ่เลยนะตัวของคุณบูมโดนด่ากระจุยกระจายเลยนะครับทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำนะเป็นมิจฉาชีพที่มาสวมรอยทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งก็แดดอย่างที่บอกเลยนะว่าไอ้ Next Level เนี่ยมันเรียกร้องค่าเสียหายไปแกี่บาท อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ที่แน่ๆเลยเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว ก่อนหน้าที่ Skibidi Toilet จะโดนเนี่ยไอ้บริษัท Next Level นะครับมันก็เคยกระทำการแบบนี้แหละ ไปจดลิขสิทธิ์แล้วก็จะไปยื่นฟ้องบริษัทบริษัทหนึ่งมาก่อนนะครับซึ่งนั่นก็เป็นบริษัทของเกม Melon Sandbox นะซึ่งเป็นเกมบนมือถือที่ค่อนข้างจะโด่งดังเลยนะโดยตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์มันก็เหมือนกันเป๊ะกับที่ Skibidi Toilet กำลังโดนอยู่ในขณะนี้นะครับและใช่เลยครับจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยทางดักกี้ผู้พัฒนาเกม Melon Sandbox เนี่ยก็กำลังยื่นฟ้องบริษัท Next Level อยู่ด้วยเช่นกันนะโดยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นข้อกล่าวหาทั้งสองนี้นะครับที่บริษัท Invisible Narrative ได้ยื่นฟ้องต่อศาลที่แคลิฟอร์เนียไปนะแต่ถึงอย่างนั้นนะครับทางบริษัท Next Level เขาก็มีข้อโต้แย้งนะว่าบริษัทของเขาเนี่ยเป็นเจ้าของ Skibidi Toilet ก่อนที่ซีรีส์ Skibidi Toilet จะโด่งดังบน YouTube นะครับเหตุผลแรกเนี่ยทางบริษัท Next Level ได้อ้างว่าพวกเขาได้พัฒนาเกม Skibidi Toilet มาตั้งแต่ปี 2020 แล้วก่อนที่ Skibidi Toilet จะเปิดตัวในปี 2023 ซะอีก ซึ่งเกมของเขาเนี่ยก็มีหน้าตาประมาณนี้เลยนะ ผมเคยทำคลิปให้กับคุณผู้ชมดูไปแล้วใช่ไหม แล้วในตอนนั้นเนี่ยผมได้เข้าไปดูร้านค้าของเกมเกมนี้อีกด้วยเว้ยซึ่งหากจำไม่ผิดเนี่ยเกมนี้น่าจะเปิดให้เราเล่นช่วง14 กุมภาปะแถวๆนั้นน่ะ แต่แล้วเนี่ยตอนนี้นะครับมันปาไปสิ้นเดือนกุมภาแล้ว ปรากฏว่าหน้า App Store ของเกมเกมนั้นเนี่ยมันปลิวไปแล้วเว้ยซึ่งหากเราเข้าไปดูหน้า App Store ในลิงก์เดิมเนี่ยมันกดเข้าไปแล้วมันไม่มีอะไรให้เราดูแล้วนะนั่นหมายความว่าเกมเกมนี้เนี่ยอาจไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจริงๆนะครับถึงแม้ว่าจะมีหน้าเว็บมีข้อมูลของตัวเกมแบบโคตรละเอียดอะแล้วที่เล่นใหญ่ไปกว่านั้นนะครับนั่นก็คือบริษัท Next Level เนี่ยเขาได้ไปจดทะเบียนสิทธิบัตรใน Skibidi Toilet ทั้งฝั่งยุโรปและสหรัฐอเมริกานะครับแถมยังดำเนินการจดสิทธิบัตรในประเทศอื่นๆ อีกหลายประเทศนะครับเรียกได้ว่าเล่นใหญ่ไฟกระพริบเลยนะซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยก็คงต้องไปต่อสู้กันในชั้นศาลนะครับว่าตกลงแล้วของใครเป็นของจริงของใครเป็นของปลอมนะครับแต่ผมคิดว่าทางบริษัท Invisible Narrative เนี่ยไม่น่าจะแพ้ให้กับอะไรแบบนี้นะถ้าแพ้อีกเนี่ยนั่นหมายความว่าศาลในต่างประเทศมันก็คงเหมือนกับประเทศไทยแล้วมั้งว่าไหมโดยที่บริษัท Invisible Narrative นะครับเขาได้เรียกร้องค่าเสียหายไปยังบริษัท Next Level เป็นจำนวนเงิน 2 ก้อนด้วยกันนะ ก้อนแรกเนี่ยทาง Invisible Narrative เรียกร้องค่าเสียหายสูงถึง 150,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ5,400,000 บาทอะต่อการละเมิดลิขสิทธิ์ในแต่ละครั้งนะซึ่งก็แยกกันไป 1 กรรม 1 วาระนะทำ1ครั้งก็จ่าย5,400,000 บาททำ2ครั้งก็5,400,000 คูณ2อ่ะทบต้นทบดอกนะครับส่วนอันที่2เนี่ยจะเป็นการเรียกร้องความเสียหายที่เกี่ยวข้องกับ cyber piracy นะครับหรือก็คือ การที่บริษัท Next Level เขาไปขู่เอาเงินสดเอาค่าตอบแทนต่างๆ เพื่อแลกกับการไม่ฟ้องเนี่ยทางบริษัท Invisible Narrative ได้เรียกร้องค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน 100,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3.6 ล้านบาทนะแล้วสมมุติว่าศาลที่แคลิฟอร์เนียเขาตัดสินว่าบริษัท Next Level ละเมิดหลายรายการจริงๆ ค่าเสียหายที่นายเซอร์เก้จะต้องจ่ายนะครับรวมๆแล้วเนี่ยหลายล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่างที่รู้กันเลยว่ากระบวนการของศาลไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือต่างประเทศเนี่ยมันใช้เวลาเป็นปีๆนะกว่าจะถึงที่สิ้นสุดนะครับเราคงต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าตกลงแล้วเนี่ยบริษัท Invisible Narrative ของคุณบูมจะเอาชนะบริษัท Next Level ได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นการต่อสู้กันในชั้นศาลนะแต่ว่าล่าสุดเลยการต่อสู้กันบน YouTube เนี่ยดูเหมือนว่าฝ่ายที่ชนะนะครับจะเป็นคุณบูมและชาวด้อมส้วมนะครับดังคำพูดของเจ้าดีไซเนอร์แอสโตทอยเลตเลยนะว่าไม่มีใครหลบหนีความยุติธรรมไปได้หรอกเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยคลิปซีซั่นที่ 25 ของ Skibidi Toilet ก็กลับมา on air เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นหมายความว่าหลักฐานที่บริษัท Next Level ยื่น strike ไปทาง YouTube เนี่ยทาง YouTube เขาไม่ให้น้ำหนักอย่างแน่นอนนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยคลิปซีซั่นที่ 25 ก็ไม่มีทางกลับมาได้นะครับผมซึ่งนี่ก็นับว่าเป็นโชคดีของ Skibidi Toilet นะที่ยอมเซ็นสัญญาเป็นส่วนหนึ่งของสตูดิโอ Invisible Narrative นะครับซึ่งผมก็ไม่อยากคิดเลยนะว่าคุณบูมไม่มี backup ที่ใหญ่ระดับฮอลลีวูดไม่มีป๋าเบคอยดันอยู่ด้านหลังเนี่ยผมก็มองไม่ออกจริงๆนะครับว่าทางคุณบูมจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ยังไงมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะหากไม่มีสตูดิโอยักษ์ใหญ่อย่าง Invisible Narrative ยื่นมือเข้ามาแก้ไขปัญหาในครั้งนี้นะครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยทางคุณบูมก็น่าจะมา run วงการส้วมต่ออย่างดูเดือดเลือดพล่านนะครับถ้ายังไงก็รอติดตามผลงานจากคุณบูมกันต่อได้เลยนะซึ่งนี่ก็คือสรุปทั้งหมดเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของ Skibidi Toilet ที่ก็ดูเหมือนว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับวันนี้ผม guywalker หมดเวลาแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ